ได้ครับยาย โอ้ย โอ้ยยายช่วยด้วยครับ ผมล้มครับ โอ้ย
เฟิร์สไปกวาดบ้านป้าไม้ไปลูกไปไปไหมอะเนี่ยยายจะไปกวาดบ้านให้ป้าไม้ เดี๋ยวมะรืนนี้ป้าไม้เขาจะมานอนที่นี่นอนค้างที่นี่ไป
ได้ครับยาย เดี๋ยวผมจะไปช่วยครับ
อืม มาเร็วมาลูกมาเฟิร์ส
โอ้โหยายครับ ในนี้ร้อนจังเลยอะครับ โคตรร้อนเลย
ใช่ร้อนจริงๆด้วยเฟิร์สเปิดม่านสิลูกมาช่วยยายเปิดม่านเร็วๆเปิดได้หมดเลยทั้งสองด้านนั่นแหละ
เฮ้ย ค่อยยังชั่วขึ้นหน่อย ยายครับยายครับ ผมขอไปดูข้างบนนะครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
อืมไม่ได้เข้ามากวาดสองสามวันดูสิฝุ่นทั้งนั้นเลย เออ หญ้าเยอะฝุ่นก็เยอะเนี่ย อืมนี่ขนาดปิดประตูบ้านไว้นะเนี่ยเข้ามาทางไหนอะเนี่ยขยะฝุ่นเนี่ยดูสิ เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ยายครับยายครับ ข้างบนนี่น่านอนมากเลยอะครับ ดูสิ อืม ผมอยากนอนอะ
เฟิร์สลงมาได้แล้วลูกเนี่ยยายกวาดเกือบเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วก็อย่าไปเดี๋ยวค่อยมานอนตอนน้องดีเจมาลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ได้ครับยาย โอ้ย โอ้ยยายช่วยด้วยครับ ผมล้มครับ โอ้ย
อ้าว โอ้ยล้มได้ยังไงเนี่ย
ผมลื่นแมคโครครับ
โอ้ ขอโทษนะลูกนะยายนี่แย่จังเลยเนี่ยกวาดขยะแล้วเอาแบ็คโฮไปตั้งไว้ที่บันไดลืมไว้ตรงอื่นทำให้เกิดอุบัติเหตุเลยเนี่ยเป็นความผิดของยายเองลูกโอ้ไม่รู้ลูกแผลลูกไหมเนี่ยโดนขอบไม้ไปโอ้ยโอ้ยไปไปไปทำแผลลูกไปโอ้ยหลังจากโลกของยาย
โอ้